ตอนนี้ผมกำลังแวะทานข้าวกลางวันในร้านอาหารบ้านๆแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างทางที่กำลังไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น แกงป่าดูจะเป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อมาจังหวัดนี้ ไม่ว่าจะเป็นจากปากคำของเพื่อนๆ หรือป้ายโฆษณาตามทางซึ่งมีเยอะมากมายมหาศาล สำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวอย่างผม น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น เป็นน้ำตกที่ผมได้ยินชื่อเป็นประจำ และจังหวัดกาญจนบุรีเองก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวชื่อดัง ซึ่งหลายๆคนก็คงต้องเคยมาไม่มากก็น้อย แต่สำหรับผมนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้มาน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น หลังจากใช้เวลาเกือบหกชั่วโมง พวกผมก็เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์
สองคนครับ เท่าไหร่นะครับ
หลังจากจอดรถเมื่อเปิดประตู สิ่งแรกที่ได้ยินก็คือเสียงของน้ำตกชั้นสี่ซึ่งรอต้อนรับเราอยู่ น้ำตกห้วยขมิ้นมีทั้งหมดเจ็ดชั้น แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปพิชิตกันวันพรุ่งนี้ วันนี้เหนื่อยล้าจากการเดินทางมาพอแล้ว เราก็จองห้องพักครับตอนนี้ ปกติไปป่านอนเต็นท์บ่อยแล้ว รอบนี้มาอุทยานขอนอนห้องพักบ้างนะครับ สรุปว่าเราต้องมาเจ็ดร้อยเมตรนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันไกลขนาดนี้ ไหนๆก็เป็นสายป่ามานานแล้ว ในเมื่อเรามาเป็นแคมปิ้งเราก็ต้องนอนห้องพักซะบ้าง นี่ครับหน้าตาของห้องพักอุทยาน ในวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะรู้กันนะครับ อันนี้คือออกมาจากที่ทำการตั้งเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยคือขับรถขึ้นมาไกลเลย แล้วก็เข้ามาเดินไปอีกนิดนึง โอ้โห ดูแยกโซนสวยมากอะ ตรงนี้เป็น โอ้ จุดชมวิว เดี๋ยวเราเดินมาต่อ อันนี้เป็นห้องพักต่างๆ คุณเจเพื่อนผมนำไปแล้วครับ โห ยังกะรีสอร์ท น่าจะวิวดีอยู่เขาคุยกับใครวะ ใช้ห้องพักยังหรูหรา
ห้องพักก็ดี
อันนี้เป็นห้องพักนะครับ อันนี้
เก่งนะนี่เนอะ
ห้องส้วม เค ชักโครก
จ้าจ้า
ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย โอ้โหอันนี้เป็นห้องนอน
สะอาดสะอ้านดีนะเดินก็โล่ง
ห้องนี้สามเตียง ตะกี้เขาบอกว่าห้องมันกี่บาทนะครับ
หกร้อยสามสิบบาท
หกร้อยสามสิบลดราคาด้วย
ใช่แต่วันธรรมดาไงราคาถูก
วันธรรมดาก็จะราคาถูกกว่านี้ ผมเองนะครับในกระจก เดี๋ยวเราเปิดประตูไปตรงนี้สิ ข้างหน้าเป็นวิวของเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เปเปอร์ยังไม่ต้องวางแบกมันเข้าไป
เป็นเป็นอ่างเก็บน้ำ
อ๋อ อ่างเก็บน้ำเหรอครับ นึกว่าเขื่อนห้องพักก็มีระเบียงนะครับ ซึ่งจะเห็นวิว แต่ว่าตรงนี้ต้นไม้ก็รกไปหมด แต่ตอนตรงตรงนู้นนะครับ มันจะมีจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง น่าจะเห็นวิวเขื่อนตรงนู้นได้ชัดขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บของเก็บของแล้วก็วางแผนว่าจะเอายังไงกับน้ำตกวันนี้
ผมอยู่บนเขาอยู่ตอนนี้อ๋อผมอยู่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
ตะกี้เราเจอนกเรียกนกเงือกป่าวะ ที่มันหัวโตๆปากใหญ่ๆ แล้ววิ่งกลับไปหยิบกล้องครับ นั่นไงนั่นไงมันบินอยู่ มันอยู่ไหนอะ เหมือนเราทำเขาตกใจแล้วบิน แต่เขาอยู่แถวๆนี้แหละ หลังจากเฝ้าดูสักพัก นกเงือกคู่นั้นก็ได้บินย้ายตำแหน่งมาในจุดที่สว่างขึ้น ซึ่งนับเป็นโชคดีมากๆของผมในวันนี้ นี่เป็นครั้งแรกของผมที่ได้เห็นนกเงือกในระยะใกล้ขนาดนี้ มันรู้สึกใกล้จนเหมือนว่าสามารถเอื้อมมือไปถึงได้เลยทีเดียว หลังจากได้ดูนกเงือก สรุปแล้วพวกผมก็แค่ออกไปซื้อข้าวที่ตัวที่ทำการ แล้วก็กลับมากินที่ที่พัก จะมีน้ำตกสักกี่ที่ที่มาแล้วได้วิวเหมือนไปเที่ยวทะเล นั่งกินมาม่าผัดไป แล้วก็ดูวิวไป ไม่ต้องเมื่อยขาก็ได้วิวดีๆได้เหมือนกัน ทำไมเราเพิ่งรู้วะเนี่ย สรุปว่าวันแรกของทริปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนี้ เริ่มต้นด้วยน้ำตกชั้นสี่ แล้วก็กลับมาได้ดูนกเงือกที่ห้องพัก แล้วก็จบวันโดยการกินมาม่ากับการชมวิว แต่ในวันพรุ่งนี้ตั้งใจไว้แล้วว่าจะพิชิตน้ำตกให้ครบทั้งเจ็ดชั้น แต่ไว้พบกันอีกที episode ที่สอง พิชิตน้ำตกทั้งเจ็ดชั้นตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ